ยกระดับการเรียนรู้ของเด็กไทย ด้วยระบบการประเมินผลการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานและทรงประสิทธิภาพที่สุด Assessment for Learning โดยอักษรและเบเนเซ่ องค์กรด้านการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่น กับระบบการประเมินเพื่อการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานระดับโลก ช่วยเสริมสร้างจุดแข็ง แก้ไขจุดอ่อน เน้นผลการวิเคราะห์เป็นรายบุคคล วัดความรู้และกระบวนการคิดขั้นสูง พร้อมสอดแทรกแนวข้อสอบวัดความฉลาดรู้ ช่วยครูจัดการเรียนการสอนได้สอดคล้องกับศักยภาพของนักเรียน เพื่อเตรียมพร้อมให้ครูและนักเรียนในการเข้าสู่การเรียนหลักสูตรฐานสมรรถนะในอนาคต Assessment for Learning ระบบการประเมินที่ใช้แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ตามตัวชี้วัดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก และประเมินด้านกระบวนการคิดตามระดับพฤติกรรมของการเรียนรู้ด้านพุทธิพิสัยของบลูม ซึ่งประกอบไปด้วยระดับพฤติกรรมด้านความเข้าใจ การประยุกต์ใช้ การคิดวิเคราะห์ และการประเมินค่า อีกทั้งยังเป็นการประเมินที่ครอบคลุมมิติแห่งการเรียนรู้รอบด้าน ทั้งรูปแบบการเรียนรู้และพฤติกรรมในการเรียน รวมไปถึงประเมินความสามารถของนักเรียน ในการใช้ความรู้และทักษะเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริง หรือความฉลาดรู้ สาม ด้าน ได้แก่ ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และความฉลาดรู้ด้านการอ่าน โดยกำหนดการทดสอบเป็นสองครั้ง ได้แก่ ครั้งที่หนึ่ง ประเมินการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง ห้า ที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้ว ทำให้รู้จุดอ่อน จุดแข็งของตัวเอง เพื่อให้ครูผู้สอนสามารถวางแผนในการออกแบบการเรียนการสอนได้ตามความสามารถของนักเรียน เสริมจุดแข็ง ซ่อมแซมจุดอ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุด ครั้งที่สอง ประเมินการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก เป็นการพัฒนาต่อยอดความรู้ความเข้าใจ ตรวจเช็ควิธีการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อให้นักเรียนได้รับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น และมองเห็นทิศทางในการเรียนรู้ที่ถูกต้องชัดเจน พัฒนาจุดอ่อน เสริมสร้างจุดแข็ง ให้ผลวิเคราะห์ลงลึกเป็นรายบุคคล ช่วยครูวางแผนการสอนได้อย่างตรงจุด ประเมินความรู้และกระบวนการคิดขั้นสูง วิเคราะห์ความสามารถและทักษะในการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริง หรือความฉลาดรู้เพื่อเตรียมพร้อมครูและนักเรียนให้มีกระบวนการเรียนรู้ที่ดี ในการเข้าสู่การเรียนหลักสูตรฐานสมรรถนะในอนาคต กับระบบการประเมินเพื่อการเรียนรู้มาตรฐานระดับโลก Assessment for Learning จากอักษร ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่